ว่ากันว่าเครื่องทรงโบราณในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังมีเจ้าของ หลายคนเล่าว่าเห็นหญิงสาวในชุดไทยโบราณ นั่งนิ่งข้างตู้จัดแสดง พอเดินเข้าไปใกล้ ร่างนั้นกลับเลือนหาย ทิ้งไว้เพียงกลิ่นน้ำอบจางๆ บางคืน เสียงดนตรีไทยโบราณก็ดังขึ้นเอง และหน้ากากไม้ในตู้ บางครั้งกลับเหมือนยิ้มตอบกลับมา หลายคนเชื่อว่าสิ่งที่เก็บอยู่ที่นี่ไม่ได้มีแค่โบราณวัตถุ แต่ยังมีวิญญาณของผู้เคยครอบครอง ยังคงเฝ้ามองอยู่ทุกค่ำคืน คุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าของเก่ามีวิญญาณสิงอยู่ คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ